ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะโชว์รูมฟอร์ดยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับต้องบอกว่าตัว Adaptive เนี่ย สำคัญสำคัญต่อลูกค้าที่ขับรถทางไกลมากหรือที่เราเรียกว่าขับเองเบรกเองนั่นเองนะครับ เป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะทำไมต้องเป็นเบรกไฟฟ้าลูกค้าก็ถามว่ากัดแล้วสายไฟขาดถ้าเป็นไปได้ก็หาสเปรย์กันหนูฉีดให้ทั่วเครื่องยนต์เลยท่ออินเตอร์คูลเลอร์ตัวนี้นะครับก็มีการออกแบบใหม่ด้วยนะมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีการรัดข้อต่อต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะแม็กเวกเนี่ยเป็นแม็กที่เรียกว่าการขึ้นรูปเนี่ยเป็นแบบ forming ที่มีน้ำหนักเบานะคันนี้เป็นเบรกไฟฟ้าด้วยเป็นรุ่น ยี่สิบ แซด ของ Brembo นะเป็นรุ่น ซี ที เอส เลยนะครับทำไมต้องเปลี่ยนเบรกไฟฟ้าชุดเบรก Brembo เนี่ยการเบรกมันจะสั้นลงนะครับระยะการเบรกมันก็จะดีขึ้น smooth ขึ้นความปลอดภัยสำหรับลูกค้าที่เป็นเด็กนะครับแล้วก็บิดเป็นรูปแนวนอนนะ การล็อกเด็กก็จะสตาร์ทรถทีนี่เสียงแบบจะนุ่มมากนะแล้วก็ตรงรุ่นของรุ่น Euro Five ด้วยสำหรับท่อ เอช เค เอส ถ้าคุณผู้หญิงขับรถนะ อ่าเราเนี่ยเราใช้มือเดียวเราก็สามารถบังคับเลี้ยวได้นะหมุนไปทางซ้ายหนึ่งครั้งนะหน้าจอเขาจะเปลี่ยนโหมดให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึงหกโหมดเลยนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ Ford Apple นั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะโชว์รูม Ford ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของ Ford Apple ด้วยนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปจะได้เห็นรถสวยๆในทุกๆวันนะผมจะได้มารีวิวให้พี่เพจได้ดูกันนะครับช่องที่มีแต่สาระ ชุดแต่งสวยๆรถเยอะๆแบบนี้อยู่ที่ช่อง Ford Apple เท่านั้นนะสนใจรถ Ford ก็ติดต่อมาที่ช่อง Ford Apple ได้เลยนะครับ ก็อยู่กับรถรุ่น Everest Wildtrak สี่คูณสี่ ด้วยนะคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับราคารถเนี่ยหนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพันบาทนะเป็นตัว Everest Wildtrak ที่เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสี่ หรือที่เรารู้อยู่แล้วว่าคือรุ่น Euro ไฟว์ นะครับเป็นตัวที่รักโลกนะครับลดการปล่อยมลพิษทางอากาศสำหรับตัวรถนั่นเองนะตอนนี้เขาเรียกว่าบังคับใช้และสำหรับรถที่เป็นตัว Euro ไฟว์ นั่นเองนะครับคันนี้แต่งอะไรกับลูกค้าบ้างถือว่าคันนี้แต่งทรงวัยรุ่นดูไบอาหรับเลยนะเรียกว่าทรง SULTAN นะคันนี้เท่ๆคันนี้เลยนะรถเดิมคันนี้เป็นสีขาวมุกนะเป็นสีขาวมุกที่เพิ่มสีอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะแต่ลูกค้าบอกว่าสีขาวมุกไม่เท่พี่ขอเอาเทาแลมโบดีกว่าแบบเรียกว่าเหมือน Raptor เลยนะแล้วก็ wrap สีดำดำเงาด้านบนด้วยนะเรียกว่าคันนี้จัดแต่งเต็มคาราเบลให้กับลูกค้าเลยนะครับเรียกว่าคันนี้นี่เรียกว่าทรง SULTAN เลยนะขับไปไหนก็มีแต่คนมองนะไปร้านอาหารไปเที่ยวไหนนี่โอ้โหแบบเท่มากเลยนะครับ อยากได้แบบนี้ก็สนใจก็ทักมาที่ Ford Apple ได้นะเดี๋ยว Ford Apple จะแนะนำชุดแต่งกับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ คันนี้แต่งอะไรกับลูกค้าบ้างเดี๋ยวผมจะเจาะลึกทีละจุดสำหรับชุดแต่งของตัว Everest สี่คูณสี่ คันนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยเราก็ใส่เป็นชุดแต่ง Victor เวอร์ชันที่สองเราเห็นอยู่แล้วแหละชุดแต่ง Victor มีอะไรบ้างกับสเกิร์ตหน้าซุ้มล้อสเกิร์ตท้ายนะที่เป็นชุดแต่ง Victor เวอร์ชันสองนะครับมีเซ็นเซอร์หน้าหกจุดนี่จะมีตำแหน่งเซ็นเซอร์ด้านข้างเข้ามาด้วยนะถ้าเป็นตัว Sport Titanium Plus เนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์หน้าแค่สี่ สี่จุดหน้าหกหลังหกสำหรับตัวที่เป็น Everest Wildtrak สี่คูณสี่นะครับเซ็นเซอร์ด้านข้าง หก จุดเนี่ยเขาเอาไว้คอยเบรกรถที่มาด้านหน้านะก็ทำให้รถเนี่ยมีการเบรกอัตโนมัตินั่นเองนะเซ็นเซอร์หน้า หก จุดก็ยังใช้งานได้ปกตินะเพราะว่าชุดแต่ง Victor เนี่ยเขาเจาะรูอะไรต่างๆเนี่ยให้มันเข้ากับชุดระบบความปลอดภัยของชุดตัวชุดแต่งได้นะครับ ด้านล่างของชุดแต่งก็จะมีระบบเซ็นเซอร์เรดาร์ที่เรารู้อยู่แล้วว่าคือระบบ Adaptive Cruise Control นะครับใช้งานยังไงระบบ Adaptive Cruise Control กรณีถ้าเราขับรถล่องเหนือขับรถล่องใต้นะไปภาคไหนภาคอีสานภาคต่างๆเนี่ยระบบตัวเรดาร์เนี่ยตัวเนี้ย ผมเคยไปส่งรถลูกค้าอยู่แถว ชุมพรนะมีทั้ง Everest Sport ที่เป็นแพ็กเกจแล้วก็ Everest Wildtrak Everest Titanium Plus แต่คันที่ผมไปส่งชุมพรลูกค้าขับ Everest ที่เป็นตัว Sport Package นะครับ ต้องบอกว่าตัว Adaptive เนี่ย สำคัญสำคัญต่อลูกค้าที่ขับรถทางไกลมากนะเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้ดีเลยนะครับเรากดพวงมาลัยด้านซ้ายเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนตัวขับเองเบรกเองนะรถคันหน้าหยุดรถเราหยุดรถคันหน้าออกตัวรถเราออกตัวตาม ล็อกความเร็วได้ลูกค้าจะให้ความเร็วเท่าไหร่นะแปดสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบรถจะวิ่งโดยอัตโนมัติพร้อมระบบเบรกช่วยหรือที่เราเรียกว่าขับเองเบรกเองนั่นเองนะครับถือว่าดีมากนะระบบเซ็นเซอร์เรดาร์ที่มีเฉพาะตัวที่เป็นตัว Everest Titanium Plus Everest Wildtrak Everest Sport ที่เป็นตัวแพ็กเกจ ดี นะครับก็ถือว่าช่วยเหลือผู้ขี่ได้ดีเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะมีแผงอินเตอร์คูลเลอร์อยู่ใต้แผงแอร์ด้านบนเราเห็นว่ามีแผงแอร์อยู่ด้านล่างเป็นแผงอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ถือว่าช่องรับลมของ Ford ที่เป็นตัว Ranger แล้วก็ Everest เนี่ยเป็นการออกแบบที่ดีเลยนะครับช่วยระบายช่วยระบายความร้อนภายในเครื่องยนต์เนี่ยทำให้อากาศเนี่ยมันไหลหมุนเวียนได้ดีนะครับ ก็ถือว่าคันนี้ก็แต่งสวยงามสำหรับตัวรถลูกค้านะครับ ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นของ Victor เลยนะคันนี้เรียกว่าแต่ง Victor ทั้งเซตเลยนะ Victor เนี่ยหล่อๆเลยนะครับ body kit design นะครับกระจังหน้า Victor ตัวนี้นะครับเป็นต้องต้องบอกว่าเป็นชุดแต่งที่มีความนิยมนะแล้วก็เป็นยอดฮิตด้วยนะแล้วก็มีไฟสามจุดตรงกระจังหน้าด้วยถือว่าเลือกสีได้สีส้มสีขาวลูกค้าจะได้สีอะไรเลือกได้หมดเลยนะครับ มีคิ้วนี่คิ้วตาสองดวงด้านข้างซ้ายขวานะครับหล่อๆเลยแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีอะคริลิกครอบด้วยนะนี่ตัวนี้เพิ่มตัวครอบอะคริลิกตัวนี้เข้ามานะปกติเขาจะไม่มีนะตัวนี้แต่รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีตัวครอบให้แล้วนะถือว่าสวยงามนะครับตัวนี้มันทำให้ดูมีความมิติแล้วก็มีความหรูหราเพิ่มขึ้นมานะถือว่าร้านแต่งเขาก็ทำออกมาได้ดีนะแบบนี้นะครับทีนี้ในส่วนของตัวด้านหน้านะไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบ Bi-Matrix แอล อี ดี นะครับเป็นไฟหน้าที่เปิดปิดอัตโนมัติเวลาเราขับกลางคืนนะครับเราไปต่างจังหวัดเนี่ยไปเหนือไปใต้ต่างๆเส้นใต้เนี่ยยิ่งมืดอยู่แล้วด้วยนะเราเปิดตัวนี้เลยไฟหน้า Bi-Matrix เนี่ย เป็นไฟหน้าที่เปิดเฉพาะตอนที่ไม่มีแสงนะครับจะยิงไฟเนี่ยไปด้านข้างซ้ายขวาคือไฟสูงนั่นเองนะครับเขาจะไม่ยิงตรงนะเพราะว่าไฟ Bi-Matrix เนี่ยยิงไปด้านข้างซ้ายขวาเราสามารถเห็นช่องทางที่เราขับรถอยู่ได้ชัดเจนขึ้นด้านข้างซ้ายขวานั่นเองนะพอรถขับสวนมาลำแสงไฟ Bi-Matrix เนี่ยเขาก็จะปรับระดับให้แบบอัตโนมัติเลยนะโดยที่ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรขับรถอย่างเดียวสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไฟ biometric เนี่ยเขาจะมีไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโครมเดียวกันนะแล้วก็มีเลนไฟตัวนี้เลนไฟตัวนี้ก็เอาไปช่วยเวลาเราเข้าซอกเข้าซอยนะครับเราขับขึ้นเขาเราไม่รู้ว่าด้านหน้าเนี่ยอาจจะมีหลุมมีเหวต่างๆเราหมุนพวงมาลัยเลยนะครับหมุนพวงมาลัยไฟเลนไฟตัวนี้ทั้งซ้ายและขวาเขาก็จะเปิดแสงสว่างเพิ่มจากไฟหน้าเราก็สามารถเห็นทางที่เป็นข้างหน้าได้ว่ามันอาจจะมีหลุมมีเหวอยู่นะเราก็สามารถเพิ่มแสงสว่างตัวนี้ได้ถือว่าเป็นระบบไฟหน้าที่อัจฉริยะนะถือว่าในระบบรถ Ford หรือว่ารถทั่วไปเนี่ยถือว่าไฟหน้า biometric เนี่ยถือว่าเป็นไฟอัจฉริยะที่ดีที่สุดณปัจจุบันตอนนี้นะครับถือว่า ไฟหน้าไม่พอมีเลนไฟเข้ามาช่วยอีกถือว่าระบบปลอดภัยดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าก็มีกล้องสามร้อยองศารอบคันให้นะมีกล้องหน้ากล้องด้านข้างสองข้างซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังสี่ตำแหน่งเลยสามารถมองรอบคันได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของเครื่องยนต์ของตัว Everest Wildtrak เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับสี่สูบแถวเรียงเป็นเครื่องยนต์ Panther นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มาพร้อมกับเทอร์โบสองลูกนะครับเทอร์โบสองลูกแรงม้าสองร้อยสิบแรงบิดห้าร้อยนะครับเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ เน้นเครื่องเล็กแต่มีเทอร์โบสองลูกเน้นความแรงเน้นความเร็วแรงม้าสองร้อยสิบรอบความเร็วรถมันวิ่งได้ดีนะครับแต่ผมจะเปิดเครื่องยนต์ให้ลูกค้าดูนะว่าเครื่องยนต์เนี่ยเขามีการออกแบบวางตำแหน่งเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ ในส่วนของการเปิดฝากระโปรงเนี่ยสำหรับรถ Ford Next Gen หรือรุ่นปัจจุบันเนี่ยทั้ง Ranger แล้วก็บะเขาอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยนะครับ การเปิดฝากระโปรงเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยที่เราต้องเปิดอยู่ฝั่งขวาใช่ไหม สมัยนี้อยู่ด้านซ้ายหมดแล้วนะเพราะต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อยนะที่พวงมาลัยรถอยู่ด้านขวานะครับรถ Ford เนี่ยส่งขายทั่วโลกนะครับ ส่วนมากพวงมาลัยอยู่ด้านซ้ายหมดเขาเลยต้องย้ายที่เปิดพวงมาลัยด้านขวาให้มาอยู่ด้านซ้ายให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันนะสำหรับโรงงาน Ford ที่เขาผลิตรถยนต์ของ Ford นะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีมากๆเลยนะสำหรับลูกค้าที่ขับรถ Ford Next Gen หรือรุ่นปัจจุบันตอนนี้นะครับทีนี้เครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะอย่างที่ผมบอกคือเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับแรงม้าสองร้อยสิบเลยนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่มีการวางตำแหน่งใหม่นะครับแล้วก็มีระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยรอบเครื่องยนต์เนี่ยถือว่าเร็วมากนะเหยียบนิดนึงเนี่ยรถพุ่งแล้วนะครับ แรงม้าสองร้อยสิบเราขับไปไหนอะต่างจังหวัดขึ้นเหนือล่องใต้โอ้โหรถ พละกำลังเนี่ย ใจถึงเลยนะครับใจถึงพึ่งได้แล้วกันนะสำหรับรถ Ford นะครับทีนี้ในส่วนของของเหลวอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยนะของเหลวก็คือโซนร้อนอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ มันเบรกเป็นแบบเบรก booster แล้วนะเป็นเบรกเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะทำไมต้องเป็นเบรกไฟฟ้าลูกค้าก็ถามว่าทำไมต้องเป็นเบรกไฟฟ้าเพราะว่าระบบของตัว Everest Wildtrak เนี่ยมีระบบ Adaptive Cruise Control ที่เป็นระบบเบรกอัตโนมัติเขาก็ต้องทำเป็นระบบเบรกไฟฟ้าให้มันควบคู่กับระบบ Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับแล้วก็มีน้ำยาหล่อเย็นเป็นสีเขียวแล้วก็น้ำมันเบรกอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยน้ำยาฉีดกระจกตัวนี้นะก็สามารถเติมน้ำเปล่าเป็นน้ำยาฉีดกระจกได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบรก ในส่วนของเซ็นเซอร์เบรกเนี่ยเขาก็จะมีสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีแดงเนี่ยบอกว่าตำแหน่งของล้อทั้งสี่ล้อของรถเนี่ยเวลารถเกิดมีการเอียงล้อเกิดมีการลอยระบบต่างๆ อี เอส พี Electronic Stability Program เนี่ยเขาจะช่วยการเบรกรถของล้อฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่มีการ ลอยอยู่ทำให้การควบคุมเบรกรถเนี่ยมันดีขึ้นนั่นเองนะครับเขาต้องแยกสีมาเลยว่ารถเนี่ยทั้งสี่ล้อเนี่ยใช้สีอะไรนั่นเองนะครับคู่หน้าสีแดงนะแดงเหลืองคู่หลังเขียวน้ำเงินนั่นเองนะครับเป็นการบอกระบบของเบรกทั้งสี่ล้อของรถนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ bi-turbo รับประกันเครื่องยนต์ ห้า ปีหรือไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น โล ลูกค้าสามารถเอารถมาเช็คระยะในรอบทุกๆหนึ่งปีได้หรือรอบเลขไมล์ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน โล เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบเรียกว่าของเหลวน้ำมันเกียร์ต่างๆก็ให้ศูนย์บริการเขาเช็คได้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยเขาก็จะมีการเรียกว่ามีการ ไล่สายไฟต่างๆเห็นว่ารถเนี่ยมันจะมีสายไฟเยอะ ข้อควรระวังควรหาสเปรย์ฉีดกันหนูไว้เลยนะครับเพราะว่ารถฟอร์ดเนี่ยต้องบอกว่าระบบไฟฟ้าค่อนข้างเยอะสายไฟต่างๆเนี่ยถ้าหนูกัดแล้วสายไฟขาด ระบบไฟเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับลูกค้าต้องควรหมั่นตรวจเช็คระยะนะครับระบบสายไฟระบบของเหลวถ้าเป็นไปได้ก็หาสเปรย์กันหนูฉีดให้ทั่วเครื่องยนต์เลยนะไม่ให้หนูมากัดสายไฟนะครับเพื่อความปลอดภัยของเครื่องยนต์เรานั่นเองนะครับ และถ้าลูกค้าใช้งานรถหนักๆเนี่ยผมแนะนำให้ลูกค้าเปิดฝากระโปรงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเลยนะเพื่อได้เช็คของเหลวระบบไฟต่างๆก่อนที่เราจะขับรถเดินทางไกลนะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่าที่ผมพูดไปเนี่ยก็เป็นอาจจะเป็นสาระสำคัญให้กับลูกค้าที่ใช้งานรถฟอร์ดนั่นเองนะครับทีนี้ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีแผ่นโฟมตัวนี้นะลดเขาเรียกว่าลดความร้อนของเครื่องยนต์ลดการสั่นได้ลดเสียงได้ดีเลยนะครับตัวนี้แผ่นโฟมแต่ข้อดีก็มีข้อเสียก็คือกันชอบหนูกัดนี่แหละลูกค้าก็ต้องหาสเปรย์กันหนูฉีดไว้นะครับ ในส่วนของแผงอินเตอร์นะนี่ก็จะมีด้านล่างแผงแอร์ด้านบนนะแล้วก็พัดลมไฟฟ้านะครับตรงนี้เลยต้องบอกเลยว่าตัว Next Gen หรือตัวปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะเป็นเรียกว่าพัดลมไฟฟ้าแล้วนะครับมีพัดลมไฟฟ้าสองตัวนะแล้วพัดลมไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของระบบที่เรียกว่าเครื่องยนต์เลยนะครับเครื่องยนต์ทำงานของเครื่องยนต์ไปพัดลมไฟฟ้าก็ทำงานของระบบของพัดลมไฟฟ้าไปนะเรียกว่าทำงานแยกส่วนกันนะทำให้รอบของเครื่องยนต์เนี่ยเวลาเราใช้งานของตัวความเร็วรถเนี่ยทำให้รอบแรงม้าของรถเนี่ยไม่ตกนั่นเองนะครับเรียกว่าทำงานแยกส่วนกันแล้วนะครับท่ออินเตอร์คูลเลอร์ตัวนี้นะครับก็มีการออกแบบใหม่ด้วยนะมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีการรัดข้อต่อต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะแข็งแรงทนทานลูกค้าใช้งานได้ยาวนานเลยนะครับในคลิปก่อนที่ผมรีวิว วี หก ไปแล้วลูกค้าจะสังเกตได้ว่าไอ้ท่ออินเตอร์เนี่ยมันจะเป็นแบบ composite ที่มีความแข็งแรง ทำไมก็ต้องใช้เป็นท่อ composite เพราะว่ารถดีเซลที่เป็น วี หก สามจุดศูนย์ เนี่ยเครื่องใหญ่นะครับ เขาต้องใช้ท่อที่มีความแข็งแรงแต่ถ้าเป็นดีเซล สองจุดศูนย์ เนี่ยแค่ท่อยางนี่ก็ถือว่าทำงานได้ดีแล้วนะครับตัวนี้แข็งแรงทนทานใช้งานได้นะครับทีนี้ในส่วนของไดชาร์จ alternator สองร้อยห้าสิบ แอมป์จับคู่กับแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ เอ จี เอ็ม สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ดี เอ ตัวนี้ค่า แปดร้อย ซี ดี เอ ตัวนี้เนี่ยลูกค้าก็จะถามว่ามันคือค่าอะไรมันเป็นค่าของการสตาร์ทรถตอนนี้ถ้าเราจอดรถสักประมาณสามวันแล้วไม่มีการสตาร์ทรถ เลขค่าที่มันมีค่อนข้างเยอะเนี่ยถ้าค่าของตัวเลขมันเยอะการสตาร์ทรถก็ทำสตาร์ทรถง่ายนะแบบประมาณนี้นะครับ แล้วก็โวลต์ของแบตก็ สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์เป็นแบตเตอรี่เป็นแบบเจลนะครับ แบตเตอรี่แบบเจลเนี่ยเวลาเราขับทางออฟโรด เกิด เหิน เกิดค้างบนเนิน เกิดมีการเอียงต่างแบตเตอรี่แบบเจลเนี่ยจะไม่มีการรั่วซึมของแบตเตอรี่เลยนะครับเรียกว่ามีการรัดซีลต่างๆของตัวแบตเตอรี่เนี่ยอย่างดีเลย แล้วแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ต้องบอกว่ามีราคาแพง มีราคาแพงแต่ลูกค้าใช้งานได้ยาวนาน และเป็นแบตเตอรี่ที่จ่ายไฟได้ค่อนข้างเสถียรด้วยนะลูกค้าชาร์จแบตมือถือ ชาร์จแบตโน้ตบุ๊กในเวลาเดียวกันก็สามารถทำได้ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยเขาออกแบบมาให้การใช้งานไฟค่อนข้างที่จะเสถียรแล้วก็ลึกด้วยนะครับ ท่อแอร์แผงแอร์ต่างๆนะครับ ตัวนี้มีการออกแบบใหม่นะครับ เรียกว่ารถ Next Gen หรือรุ่นปัจจุบันเนี่ยเขาจะเดินท่อแอร์ใหม่นะครับ การเปิดแอร์รถในห้องโดยสารก็ทำได้ง่ายขึ้น แอร์ก็จะเย็นขึ้นเมื่อกี้ลูกค้าถามว่าทำไม Ford แอร์เย็นจัง ก็คือการออกแบบของเขาเนี่ยเขาจะทำเรียกว่าเดินแผงแอร์ไม่ให้ติดกับเครื่องยนต์ที่มีความร้อนเลยนะครับทำให้เวลาลูกค้าเปิดงานแอร์เนี่ย รถฟอร์ดเนี่ยแอร์เย็นจริงๆ ขับรถกลางคืนลูกค้าต้องเตรียมผ้าห่มติดรถไปเลยนะเพราะว่าแอร์ฟอร์ดนี่เย็นมากนั่นเองนะหรือหนาวเลยนะรถแอร์ฟอร์ดของเรานะครับทีนี้ในในการ wrap สีของเราเนี่ยรถเดิมคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ การ wrap สีของโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เนี่ยรถเอเวอเรสต์ขายเอเวอเรสต์ไปเกือบ หกสิบ คัน wrap สีประมาณ สามสิบ คัน การ wrap สีต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ เก็บขอบมุมต่างๆ ของรถลูกค้าเนี่ยถือว่าละเอียดนะครับ รถเดิมสีขาวมุก เราแทบไม่รู้เลยปิดประตูไปปุ๊บเนี่ยรถเป็นสีขาว เพราะว่าการเก็บขอบมุมต่างๆเนี่ยถือว่าเนียนแล้วก็ละเอียดด้วยนะครับ ถือว่าตัว Everest Wildtrak สี่สี่ คันนี้ก็เป็นตัวท็อปสุด แล้วก็ชุดแต่งนี่เรียกว่าจัดเต็มกันเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างคันนี้ก็แต่งเป็นชุดแต่งของ Victor เป็นชุดแต่ง Victor แบบรอบคันนะครับ มีซุ้มล้อเป็นแบบหยักแบบ สี่ นิ้วนะครับ คันนี้ช่วงล่างมีการโหลดลงถึง สอง นิ้วนะครับ ใส่โช้ค Profender แบบ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ โช้ค Profender โอ อี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยต้องบอกว่ามี สอง รุ่นให้ลูกค้าเลือกนะ อาจจะมี สาม รุ่นด้วยนะ มีแบบ monotube นะครับ มีแบบ Queen Series มีแบบ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า แต่คันนี้ใส่เป็นรุ่น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า เลยนะ เป็นตัวท็อปสุดสำหรับโช้ค Profender ท็อปสุดมันดียังไง ท็อปสุดมันเป็นกระบอกโช้ค สองจุดห้า แล้วก็มี sub tank ปรับได้แปดระดับ มีการเปลี่ยนโช้ค มีการเปลี่ยนสปริงนะ มีการเปลี่ยนกันโคลงปีกนก ทุกอย่างเป็นของ Profender หมดเลย ทำให้เวลาลูกค้าขับทางคอสะพาน แล้วก็ขับทางขรุขระหรือออฟโรดเนี่ยทำให้ช่วงล่างเนี่ยมันมีการ smooth ของช่วงล่างที่ดีขึ้น เป็นโช้คตัวท็อปสุดนะครับ ก็ทำการการทำงานมันก็ดีขึ้นอยู่แล้วนะครับ ถ้าตัวรองก็จะเป็น Queen Series นะ ถ้าตัวเริ่มต้นก็จะเป็น Monotube นะครับ ก็ไล่ไล่ตามสเปคไล่ตามยี่ห้อไป ถ้าลูกค้าอยากได้จบก็ต้องเป็น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ทีนี้ยางยางเราใช้เป็นยางของ Toyo Open Country อาร์ ที สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ เป็นยางที่เรียกว่าติดกับรถ เอเวอเรสต์ทุกรุ่นแล้วตอนนี้นะ เป็นยางกระแสเลยสำหรับ เอเวอเรสต์ต้องใส่โตโยนะ มีโตโย อาร์ ที มีโตโย เอ ที เป็นยางเรียกว่าเกรดคุณภาพแบบนุ่มเงียบเลยนะ ลูกค้าก็เลือกได้ อ่า เอ ที สาม โตโย อาร์ ที ชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับ แต่นี้แม็ก แม็กเราก็จัดเต็มคาราเบลอีก ใช้เป็นเวก วี เอฟ ศูนย์หนึ่ง นะ เป็นแม็กก้าน Y สีดำเงา แม็กเวกเนี่ยเป็นแม็กที่เรียกว่าการขึ้นรูปเนี่ยเป็นแบบ flow forming ที่มีน้ำหนักเบานะ น้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงนะลูกค้าจะมองว่าเอ๊ะเบาเนี่ยมันมีความแข็งแรงไหม เบาก็จริงแต่มันมีความแข็งแรงนะเพราะว่าเขาขึ้นรูปแบบที่เรียกว่า อย่างดีเลยใช้วัสดุการผลิตของแม็กเนี่ยใช้ชิ้นอย่างดีที่สุดนะครับทำให้มีราคาค่อนข้างสูงสำหรับแม็กเวกนั่นเองนะเป็นแม็กแบรนด์ไทยด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของปั๊มเบรกไฟฟ้านะคันนี้เปลี่ยนเบรกไฟฟ้าด้วยเป็นรุ่น ยี่สิบ แซด ของ Brembo นะเป็นรุ่น ซี ที เอส เลยนะครับทำไมต้องเปลี่ยนเบรกไฟฟ้านะ เพิ่มระบบความปลอดภัยของตัวรถให้ลูกค้านะครับของเดิมมันแค่สามร้อยสามสิบมิลสี่ pot คันนี้เปลี่ยนปั๊มเบรกไฟฟ้าเป็นของ Brembo นะครับคาลิเปอร์หก pot นะครับ และทำคาลิเปอร์เป็นสีแดงด้วยลูกค้าจะได้สีอะไรแดงส้มเขียวมะนาวนะมีหลายสีให้ลูกค้าเลือกเลยนะชอบสีอะไรบอกผมได้ผมก็จัดให้เลยนะแล้วก็จานเบรกเนี่ยก็ขนาดสี่ร้อยสิบมิลนะ เป็นจานเซาะร่องและจานเซาะร่องเนี่ยเขาก็ระบายความร้อนได้ เหล็กผสมกับผงคาร์บอนก็กลายเป็นจาน high carbon นั่นเองนะแล้วก็ hub เนี่ยทำเป็นสีดำด้านก็ถือว่าชุดเบรก Brembo เนี่ย การเบรกรถเนี่ยถ้าเราติดไปแล้วเนี่ยการเบรกมันจะสั้นลงนะครับระยะการเบรกมันก็จะดีขึ้น smooth ขึ้นถ้าเราใช้เบรกเดิมอยู่เราเหยียบเบรกปุ๊บเนี่ยหน้ามันจะกดนะครับถ้าเราเปลี่ยนเบรกไฟฟ้าตัวนี้ไปจานใหญ่ขึ้นระบบลูกสูบหก pot การเบรกรถมันก็จะสั้นลงนั่นเองมันทำให้การเบรกเนี่ย smooth ขึ้นนะครับแล้วก็จับคู่กับระบบความปลอดภัย เอ บี เอส นะครับ อี เอส พี อาร์ โอ เอ็ม นะครับ อ่าแล้วก็มี เอช แอล เอ ระบบความปลอดภัยถือว่าครบครันสำหรับตัวรถ Everest ตัวท็อปอยู่แล้วระบบความปลอดภัยเขามีมาดีอยู่แล้วเราแค่เพิ่มอัปเกรดเบรกให้มันใหญ่ขึ้นระบบเบรกก็ดีขึ้นนั่นเองนะ save ตัวรถแล้วก็ save ตัวลูกค้าด้วยนะครับถือว่าช่วงล่างคันนี้ก็จัดเต็มคาราเบลทรง SULTAN เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของด้านข้างคันนี้เป็นรุ่น Euro Five อยู่แล้วนะ แก้มข้างก็จะล้นๆแบบนี้เลยจะไม่มีคำว่า bi-turbo มาแล้วนะตอนนี้ก็จะเป็นรุ่น Euro Five Euro ห้านะครับก็หล่อๆแบบนี้นะครับ ด้านข้างกระจกมองข้างซ้ายขวาก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบ กล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันมีเซ็นเซอร์ blind spot และคันนี้ก็ wrap สีดำเงาด้านบนด้วยตัวรถเนี่ยด้านข้างเนี่ยเป็นสีเทาแลมโบรอบคันหล่อๆแบบนี้ clean clean แบบนี้เลยนะครับกุญแจก็เป็น keyless เรา เก็บกุญแจที่ตัวเราก็สามารถล้วงเปิดประตูรถได้เลยนะครับล้วงเปิดประตูรถได้ล็อกรถได้ถือเป็นกุญแจ smart keyless ตัวนี้นะครับและกุญแจเนี่ยเกิดเราเกิดแบตหมดเราสามารถเอาสลักกุญแจตัวนี้มาล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถแบบ manual ได้นะแบบนี้นะครับ หรือกรณีถ้าเรามีเด็กอยู่ในรถเรากลัวเด็กเขามาเปิดประตูเล่นเวลาเราขับขี่อยู่ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยสำหรับลูกค้าที่เป็นเด็กนะครับดึงสลักออกมาแล้วก็มาปลดล็อกประตูตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นความปลอดภัยสำหรับลูกค้าที่เป็นเด็ก เราก็บิดเป็นรูปแนวนอนนะ การล็อกเด็กก็จะถือว่าเป็นการปิดประตูนะแล้วก็ผู้โดยสารที่เป็นเด็กก็จะไม่สามารถเปิดประตูเล่นได้เวลาขับขี่อยู่นั่นเองนะครับถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ ดีมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่เป็นเด็กที่มีเด็กอยู่ในรถเนี่ยกลัวเขามาเปิดประตูเล่นแล้วก็ล็อกประตูไว้เลยเด็กก็จะไม่สามารถเปิดประตูเล่นได้เวลาเราขับขี่อยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้ช่วงล่าง ช่วงล่างของตัว Everest Wildtrak คันนี้ก็เรียกว่าจัด เต็มคาราเบลเช่นเดียวกันทั้งหน้าและหลังเลยนะครับปั๊มเบรกไฟฟ้า Brembo ด้านหน้าด้านหลังใช้เป็นจานสี่ร้อยห้ามิลมีมอเตอร์เบรกมือหลังไฟฟ้าคือตัวนี้จะเป็นมอเตอร์เบรกมือหลังไฟฟ้านะครับด้านหน้าหก pot ด้านหลังสี่ pot นะ ด้านหลังจะเป็นตัวเหมือนตัวช่วยในการเบรกของตัวรถนั่นเองนะครับด้านหน้าจะเป็นตัวเบรกด้านหลังเป็นตัวช่วยทำให้การเบรกรถมัน smooth ขึ้นนั่นเองนะครับจานหน้าใหญ่จานหลังเล็กจานหน้ารับทั้งน้ำหนักรถน้ำหนักคน body รถต่างๆเลยต้องทำจานหน้าให้มันใหญ่กว่าจานหลังนั่นเองนะครับลูกค้าเปลี่ยนเบรกไปนะเพิ่มระบบความปลอดภัย เพิ่มระบบ รถด้วยนะครับทำให้การเบรกรถมัน smooth ขึ้นนะ อยากได้ระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมก็จัดเบรกไฟฟ้า Brembo ไปเลยนะแล้วก็ช่วงล่างของตัวรถเนี่ยก็จะมีโช้ค ด้านหน้าเป็น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ด้านหลังก็จะเป็นโช้คแบบ Queen Series นะเป็นแบบ Piggyback นั่นเองนะครับ Piggyback ก็จะมีโช้คบวกสปริงบวก sub tank เปลี่ยนเข้าไปนะถือว่าการ ช่วงล่างเรียกว่าช่วงล่างเนี่ยมันมัน smooth อยู่แล้วเพราะว่าเราเปลี่ยนโช้คใหม่ทั้งเซตเลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้ง โช้คสปริงปีกนกกันโคลงด้านท้ายเราก็เปลี่ยนสปริงใหม่เปลี่ยนโช้คใหม่ยกเซตทั้งใหม่หมดเลยให้เป็นของ Profender ที่ตรงรุ่นสำหรับ Everest ลูกค้าจะได้ feel การขับที่มันนุ่มขึ้นและดีขึ้นด้วยนะครับ ไม่พอเสริมมาด้วยวัดลิงก์วัดลิงก์จะเป็นเหมือนตัวยึดของตัวเพลารถด้านท้ายทำให้เวลาลูกค้าเนี่ยขับรถขึ้นคอสะพานเข้าโค้งด้วยความเร็ว วัดลิงก์จะเป็นเหมือนกล้ามคอยดึงรถไว้นะครับทำให้รถเนี่ยไม่มีการโยกกันโยนที่ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้ในส่วนของตัวรถเนี่ยมันอยู่ในระยะที่ปลอดภัยนั่นเองนะถือว่าเป็นวัดลิงก์เนี่ยจะอยู่เฉพาะรถที่เป็นเอเวอเรสต์ตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปเลยให้มาแล้วสำหรับตัววัดลิงก์นั่นเองนะวัดลิงก์เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นรถราคาแพงเนี่ยจะอยู่ในรถราคา ห้าหก ล้านแต่ของ Ford เนี่ยถือว่าแค่ล้านสามตัวเริ่มต้นเอเวอเรสต์ก็ให้มาแล้ววัดลิงก์นะครับถือว่า Ford เนี่ยมองมองความปลอดภัยของลูกค้าเป็นหลักนั่นเองนะครับ อ่าก็ถือว่าระบบความปลอดภัยช่วงล่างเต็มๆแบบนี้จัดเต็มคาราเบลแบบนี้ทรง SULTAN แบบนี้ลูกค้าหล่อๆเลยนะครับ ด้านท้ายเราใส่ท่อ เอช เค เอส ออกคู่ปลายข้างเป็นเสียงเรียกว่าเสียงนุ่มๆเพราะๆเลยนะครับ สตาร์ทรถทีนี่เสียงแบบจะนุ่มมากนะแล้วก็ตรงรุ่นของรุ่น Euro ไฟว์ ด้วยสำหรับท่อ เอช เค เอส ออกคู่ปลายข้างนะครับ ทีนี้ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี Signature นะเป็นไฟท้ายแบบเต็มระบบสำหรับตัว Everest Wildtrak อะคริลิกคำว่า Wildtrak สีดำด้านนะครับก็ถือว่าหล่อๆแบบนี้ด้านท้ายเสริมด้วยชุดแต่ง Victor รอบคันนะครับเป็นเรียกว่าทำสีเทาแลมโบเหมือนสีตัวรถเลยนะครับมีเซ็นเซอร์หน้า หก จุดท้าย หก จุดแล้วก็เซ็นเซอร์ท้ายเนี่ยด้านข้างเนี่ย จะเป็นเซ็นเซอร์ท้ายจับระยะเวลาเราถอยหลังอยู่รถมาด้านข้างซ้ายขวาเราจะไม่เห็นรถด้านข้างเขาจะใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้จับระยะในการเบรกกันชนด้านท้ายนั่นเองนะครับถือว่ารถตัวท็อประบบความปลอดภัยรอบคันลูกค้าเรียกว่าขับรถอย่างเดียวไม่ต้องกลัวเลยเลยนะรถจะเบรกให้ให้อัตโนมัติเลยนะครับทีนี้ฝาท้ายนะครับฝาท้ายเนี่ยเขาจะมีกล้องถอยหลังให้เวลาลูกค้าถอยหลังก็จะภาพออกที่จอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วภายในห้องโดยสารนะครับก็ถือว่าทั้งกล้องรอบคันทั้งเซ็นเซอร์หกจุดหน้าหกจุดหลังหกจุดลูกค้าขับรถอย่างเดียวนะรถก็จะทำงานอัตโนมัติของเขาเองนะครับทีนี้ฝาท้ายเนี่ย กดได้ทั้งตัวฝาท้ายได้แล้วก็กดรีโมทได้สองครั้งนะครับ ด้านภายในของตัว Everest Wildtrak ต้องบอกว่า คันนี้เราแต่งทรง SULTAN นะของเดิมเนี่ยที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับเราก็ต้องส่งคืนกลับให้ลูกค้านะไม่ว่าจะเป็นท่อเดิมนะโช้คเดิมเบรกเดิมต่างๆเราส่งกลับคืนให้ลูกค้าหมดเลยนะครับ เรียกว่าของแต่งเนี่ยเรา แต่งเขาให้ขับลูกค้าไปเนี่ยของเดิมเราก็ไม่ได้เก็บไปเลยนะส่งให้ลูกค้ากลับคืนหมดเลยเผื่ออนาคตลูกค้าอาจจะไปทำทรงเดิมก็สามารถติดตั้งของเดิมได้นะครับก็ถือว่าภายในกว้างขวางสำหรับรถครอบครัว พี วี Everest Wildtrak คันนี้นะครับอยากได้รถครอบครัวไปใช้งานนะครับอยากได้เป็นตัวขับสี่ตัวท็อปนะครับอยากได้รถ Ford รุ่นไหนก็ได้ที่จะใช้งานก็ติดต่อ ฟอร์ด แอปเปิ้ล มาได้นะผมก็จะ มีลิงก์ไลน์ให้ลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาในห้องแชทได้หรือจะ add ไลน์มาได้นะก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆให้ลูกค้าเลือกได้อยากได้แบบไหนอะไรก็มาคุยกันได้นะครับถือว่าวันนี้ผมมารีวิวตัว Everest Wildtrak แต่ง SULTAN แบบนี้ถ้าลูกค้าดูคลิปนี้แล้วอยากได้ก็ทักมาได้นะครับทีนี้เราไปดูภายในของตัวรถกันบ้างนะว่าคันนี้ผมแต่งอะไรกับลูกค้าบ้างก่อนไปดูภายในเรามาดูตรง ช่องที่ใส่สาร Euro Five นะที่เราเรียกว่าสาร AdBlue นะครับ ตัวนี้คือช่องเติมสาร AdBlue นะครับ มีลูกค้าถามว่าทำไมรถสมัยใหม่มันต้องมีการเติมสาร AdBlue ด้วยนะครับเพื่ออะไรการเติมสาร AdBlue เนี่ยเป็นการลดมลภาวะทางอากาศไม่ให้เวลาเรา สตาร์ทรถหรือปล่อยไอเสียรถไปเนี่ยมันทำให้มีควันมีกลิ่นนะครับทำให้โลกเนี่ยมันอาจจะแบบโลกโลกร้อนอ่าอากาศมลพิษในอากาศนะ แล้วเขาถึงต้องตอนนี้ตอนนี้ปัจจุบันนะเขาถึงต้องบังคับใช้ในการที่รถเนี่ยต้องเป็น Euro Five นะครับมีการเติมสาร AdBlue เข้าไปทำให้เวลาลูกค้าสตาร์ทรถปล่อยมลพิษออกไปไม่มีกลิ่นไม่มีควันนะครับเราให้เรานึกภาพสมัยก่อนเนี่ยเราสตาร์ทรถในบ้านเนี่ยมีกลิ่นมีควันนะครับคุณแม่บ้านจะต้องบ่นแล้วว่าทำไมสตาร์ทรถในบ้านมีกลิ่นมีควันลูกนอนอยู่ใช่ไหมรุ่น Euro Five เนี่ยเราสตาร์ทรถไปเลยนะครับไม่มีกลิ่นไม่มีควันแล้วนะครับเป็นเรียกว่าเป็นเป็นรุ่นที่เป็นเป็นระบบที่เรียกว่ารักโลกนั่นเองนะครับเป็น Euro Five ตรงรุ่นเลยนะครับรักโลกนะไม่มีกลิ่นไม่มีควันคุณแม่บ้านบ่นไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเราใช้รุ่น Euro Five รุ่นตัวใหม่แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในของตัว Everest Wildtrak สี่สี่คันนี้กันนะครับในในหลายคลิปผมก็พาไปดูภายในทุกคลิปเลยนะลูกค้าอาจจะเบื่อกันแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลูกค้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาดูอีกรอบหนึ่งนะครับไปดูภายในกันนะครับ ในส่วนของภายในนะสำหรับตัว Everest Wildtrak สี่คูณสี่เนี่ยต้องบอกว่าระบบทุกอย่างของรถเนี่ยเขาเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับเรียกว่าถ้าคุณผู้หญิงขับรถนะ อ่าเราเนี่ยเราใช้มือเดียวเราก็สามารถบังคับเลี้ยวได้นะไปขับไปไหนก็สะดวกสบายนะครับ คุณผู้หญิงที่ อาจจะขับรถสมัยก่อนที่มันพวงมาลัยมันหนักนะมาขับ Ford Ford ทุกรุ่นของเราเนี่ยเป็นเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับบังคับมือเดียวนี่สบายเลยนะครับเบามากนะเบามากเบาจริงนะครับลูกค้าใช้งานได้สุดสบายแล้วก็เวลาเราขับตามถ้าเราขับสักแปดสิบร้อยหนึ่งเนี่ยพวงมาลัยเขาจะหน่วงนะครับหน่วงคือมันจะหนักขึ้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าถ้าเรารอบต่ำเนี่ยพวงมาลัยเบารอบสูงพวงมาลัยมันจะหน่วงนั่นเองนะครับทีนี้ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยก็เป็นแบบออโต้นะเปิดปิดอัตโนมัติเราไม่ต้องทำอะไรนะเป็นรถที่เรียกว่าของ Ford เนี่ยเป็นรถที่ขับอย่างเดียวนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนพวงมาลัยเนี่ยปรับได้สี่ทิศทางนะครับแล้วก็มีการเซตค่าหน้าจอต่างๆตัวนี้นะเราจะเซตค่าหน้าจอตรงไหนนะครับกด ตรงพวงมาลัยด้านขวาหมดเลยนะกดสามขีดก็จะมีเมนูหน้าจอขึ้นเราจะตั้งเซตตรงไหนอะไรต่างๆนะครับ ก็ดูจากตัวหน้าจอได้เลย มันจะในตัวรถเนี่ยเขามีค่าอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยเราก็จะดูจากจอคนขับ สิบสองจุดสี่ นิ้วได้เลยนะครับการดูค่าของตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยคุณผู้หญิงที่อาจจะไม่ค่อยชอบการเปิดฝากระโปรงนะระบบตัวนี้ถือว่าดีมากในการเช็คน้ำมันเครื่องว่ารถเราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องถ่ายแล้วก็ดูจากจอได้เลยไม่ต้องไปเปิดฝากระโปรงดึงก้านวัดให้มันยุ่งยากแล้วนะคุณผู้หญิงก็ดูได้ดูได้ตัวเองจากจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วดิจิตอลฝั่งคนขับนะครับหรือจะดูจากแอป Ford Pass ก็ได้ แล้วก็ในส่วนของตัวข้อมูล AdBlue เนี่ยเราจะดูว่าการเติมสาร AdBlue อีกกี่ระยะที่เราต้องเติมนะครับระยะทาง เจ็ดพันห้าร้อย กิโลในการเติมสาร AdBlue อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ระดับ AdBlue เนี่ยก็ต้องขึ้นว่าไม่ต้องเติมเพราะว่าตอนนี้น้ำยาของ AdBlue เนี่ยเต็มถังอยู่นั่นเองครับก็ถือว่าเราสามารถดูทุกอย่างได้เลยของตัวรถว่ามีค่าอะไรกันบ้างนะครับ ด้านซ้ายก็บอกระบบ Adaptive Cruise Control นะครับมีอะไรบ้างนะครับ การเซตค่าของตัวระบบ Adaptive เนี่ยเขาก็จะมีการใช้งานของ Lane Keeping นะ Lane Keeping ก็การรถออกนอกเลนเมื่อความเร็ว หกสิบห้า ขึ้นไปรถจะดึงกลับ เข้าให้อยู่ในเลนเองโดยอัตโนมัตินะครับถือว่าเป็นระบบปลอดภัยที่ดีจริงๆนะแล้วก็ดีมากๆด้วยนะครับ limit คือการจำกัดความเร็วนะรถ วิ่งความเร็วจำกัดเท่าไหร่แล้วก็กดเข้าไปนะแล้วก็เซตความเร็วที่หน้าจอนะครับลูกค้าจะให้ความเร็วของรถเราเนี่ยไม่เกินความเร็วเท่าไหร่ก็สามารถเลือกได้นะครับ ระบบ Adaptive Cruise Control ในการที่จะให้รถเราวิ่งโดยอัตโนมัติขับเองเบรกเองนะครับนี่แล้วก็กดได้เลยตั้งความห่างรถคันหน้ากี่ขีดนะครับลูกค้าก็สามารถตั้งค่าได้เลยนะครับ จอ Sync สิบสอง นิ้วต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะต่างๆค่าต่างๆเนี่ยลูกค้าก็สามารถเซตค่าได้หมดเลยนะครับเล่นเพลงต่างๆอ่าก็สามารถตั้งค่าได้หมดเลยนะครับการดูกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันจะดูกล้องมุมไหนต่างๆรถก็ดูได้เลยนะครับ Air Auto แยกอิสระซ้ายขวานะครับที่ชาร์จ wireless ยู เอส บี ไดซี คอนโซลกลางนะครับ แล้วก็เกียร์ไฟฟ้า e-shifter แบบ สิบ speed เนี่ยเป็นเกียร์ไฟฟ้าที่มีเกียร์ manual ให้ด้วยลูกค้าสามารถใช้เป็นเกียร์ธรรมดาได้นะกดตัว M แล้วก็สามารถ select shift บนหัวเกียร์ได้ถึง สิบ speed เลยนะเป็นเพราะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะจับคู่กับเกียร์ สิบ speed นั่นเองนะครับการปรับโหมดมีอะไรบ้าง two high four high แล้วก็ four low นะในการใช้งานของตัวโหมด off road ต่างๆนะครับ หมุนไปทางซ้ายหนึ่งครั้งนะหน้าจอเขาจะเปลี่ยนโหมดให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึงหกโหมดเลยนะโหมดแรกคือปกติ โหมดสองประหยัดโหมดสามลากพ่วงโหมดสี่ถนนลื่นนะอ่าโหมดห้าโคลนร่องโหมดหกแล้วก็ทรายหกโหมดในการปรับโหมดของตัว Everest สี่คูณสี่ คันนี้นะครับก็สามารถเลือกโหมดได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมดหน้าจอออฟโรดเนี่ยมี เอช ดี ซี ก็คือลงเขาแบบอัตโนมัตินะฮะในการใช้งานก็กดนะแล้วก็หน้าจอเนี่ยเขาจะขึ้นการใช้งานของตัวโหมดต่างๆของออฟโรดนะ เอช ดี ซี นะลงเขาอัตโนมัติหน้าจอก็จะขึ้นการใช้งานของ เอช ดี ซี นะการลงเขาอัตโนมัติแล้วก็การใช้งานของ Diff Lock เฟืองท้ายไฟฟ้านะในการใช้งานของโหมดออฟโรดต่างๆลูกค้าก็สามารถใช้งานที่หน้าจอ Sync สิบสอง นิ้วได้นะครับ ภายในของ Everest Wildtrak เนี่ยก็ถือว่าสวยงามมีไฟ Ambient Light ตรงคอนโซลด้านหน้านะสวยงามแบบนี้เลยนะ สำหรับลูกค้าที่อยากได้รถ Everest Wildtrak สี่คูณสี่ รถครอบครัว พี วี ไปใช้งานอยากแต่งแบบนี้ก็สนใจทักมาที่ ฟอร์ด แอปเปิ้ล ได้เลยนะครับ ผมอยู่ที่ ฟอร์ด พระนครเกษตรนวมินทร์ไปที่ปรึกษาการขายปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะ ลูกค้าสนใจก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะ มีเจ้าที่ไฟแนนซ์วิ่งทำสัญญาถึงบ้าน แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ